สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแกะกล่อง Metal Build Launcher Strike นะครับ อันนี้นะฮะจะเป็นเพียงแค่แพ็คเสริมตัวชุดปืนใหญ่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีหุ่น Strike มาให้เรานะฮะ เดี๋ยวเรามาดู box art กันก่อนนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้ของ MetalBuild นะฮะ แล้วก็ตัวหุ่น Strike ถือตัวปืนใหญ่ไว้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีโค้ดของมันนะครับ เอ คิว เอ็ม อี เอ็กซ์ ศูนย์สาม นะครับ Launcher Strike นะฮะ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะมีเขียนไว้ว่า Alternative Strike นะครับ ก็คือสามารถเอาแพ็คเสริมอันนี้เนี่ยนะไปเล่นกับหุ่น Red Frame หรือ Blue Frame ที่เป็นเวอร์ชัน Alternative ตรงนี้ได้ครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็โลโก้ Tamashii Web นะครับ ก็คือเป็นสินค้า P BANDAI นะฮะชิ้นนี้นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีสติกเกอร์แบบเป็นเงานะฮะนี่ตรงนี้ แล้วก็โลโก้ Tamashii กับ BANDAI นะฮะเรามาดูด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปตัวหุ่น Strike ถือปืนใหญ่นะฮะที่ด้านหลังนะครับก็จะมีภาพตัวอย่างของชุดปืนใหญ่อันนี้นะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะมีลูกเล่นว่ายืดได้นะครับแล้วก็เขียนประวัติคร่าวๆตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นพวก producer staff ทีมงานที่สร้างชุดนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับก็จะมีชุดฐานตั้งมาให้นะฮะ ตรงนี้เป็นรูปกับ Blue Frame นะฮะแล้วก็หุ่นของ Strike นะครับส่วนตรงนี้นะครับจะมีเขียนคำอธิบายไว้ว่าสามารถใช้กับตัว Red Frame ไคกับ Blue Frame Second Device ได้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็คืออายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับโอเคหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ผมแกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีคู่มือหนึ่งเล่มนี่นะครับแล้วก็ part ของมันนะครับอันนี้จะเป็นชุดปืนนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นฐานนี่ครับ เรามาดูคู่มือกันก่อนนะฮะอันนี้นะครับ นี่ก็หน้าแรกก็จะบอกว่าในเซ็ตมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับ หน้าถัดมาตรงนี้นะครับก็จะบอกวิธีติดตั้งตัวชุดปืนนะฮะ ถัดมาตรงนี้ก็เอาไปติดตั้งกับตัวหุ่นนะฮะแล้วก็ทำอะไรได้บ้างตรงนี้นะครับบอกอธิบายไว้อยู่นะครับ นี่ด้านหลังตรงนี้นะครับจะบอกวิธีติดตั้งกับ Red Frame หรือ Blue Frame นะฮะส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นฐานตั้งนะครับเราสามารถเอาปืนใหญ่ตรงนี้มาติดตั้งที่ชุดฐานได้นะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายนี่ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาประกอบชุดฐานตั้งกันก่อนนะฮะนี่นะครับประกอบเรียบร้อยครับชุดฐานตั้งของตัวปืนนะฮะนี่ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู part ปืนกันนะฮะ มาดูรายละเอียดของ Launcher Strike กันนะครับโทนสีหลักๆก็จะเป็นสีเขียวสองแบบนะครับก็จะคล้ายแบบพวกสีเขียวของทหารนะฮะจุดเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้นะครับก็จะออกเป็นสีส้มแบบ metallic นะฮะแบบเงานิดนึงนะครับ ส่วนลูกเล่นแล้วก็กลไกนะครับทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับด้านหลังตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วอันนี้นะครับสีออกเทาๆอันนี้จะเป็น แบตเตอรี่ของ Strike Gundam นะครับสามารถดึงออกมาได้นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นคล้ายๆเนี่ยเป็นสีทองแดงตรงนี้นะครับก็คล้ายๆเป็นพวก แบตเตอรี่นะฮะ แล้วตรงด้านหลังตรงนี้อ้าได้นี่ครับก็จะเห็นเป็นพวกแบตเตอรี่วางไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมานะฮะ ปืนก็สามารถยืดได้นะครับสไลด์ออกมานี่ นี่ครับ แล้วด้านหน้าตรงนี้ก็เลื่อน เปิดขึ้นมาได้ ตรงนี้ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะฮะสไลด์ออกมา นี่ฮะ ตรงเซ็นเซอร์ก็สามารถเลื่อนได้ระดับหนึ่งนี่นะครับตรงนี้นะฮะเท่าที่สังเกตดูนะครับก็คิดว่าต้องระวังเวลาเราเลื่อนออกมาสุดๆตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ เบาบางฮะเพราะนั้นเวลาเราจะใส่เข้าไปเนี่ยผมคิดว่าต้องค่อยๆประคองใส่เข้าไปนะจะ สไลด์ไปทีเดียวเลยผมว่าอันตรายนะครับกลัวหักนะครับถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดปืนกลนะฮะที่ติดตรงหัวไหล่นะฮะ ก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยดีนะฮะตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับตรงปืนกลของมันนะฮะ ส่วนชิ้นนี้นะครับก็คล้ายๆเป็นโล่นะครับเอามาติดกับชุดปืนกลตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนบนนะฮะนี่ ได้ละนี่นะครับ ส่วนถัดมานะครับเราจะมาติดตั้ง missile กันนะครับ missile ที่ให้มาก็จะมีอยู่สองชิ้นด้วยกันนะครับนี่ นะฮะหัวสีแดงนะครับโทนสีออกเป็นสีเทานะฮะเอามาติดที่ตัวโล่นี่ครับ ด้านในนะครับมันจะมีช่องเสียบเก็บ beam saber สองอันตรงนี้นะครับในแพ็กเกจนี้เนี่ยมันจะมีชุดแถม beam saber มาให้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของมันนี่ครับ เก็บเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ส่วนถัดมานะครับอันนี้นะฮะจะเป็น backpack ของตัว part นี้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะฮะ อันนี้ถอดออกมา แล้วก็เอาชุดที่เป็นแขนกลไกใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะแน่นมากนะครับตัวจอยของมันนะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็มาใส่ที่ตัวปืนนะฮะนี่ตรงนี้ โอเคได้ละนี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น backpack ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะฮะนี่นะครับ ที่ backpack นะครับมันจะมีจอยที่เสียบกับตัวหุ่นนะครับหรือเราเอามาใส่กับตัวฐาน display ตรงนี้ได้ครับ นี่นะฮะ แล้วก็ส่วนปืนกลอันนี้นะครับ ที่ว่าติดอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็เอามาใส่ที่ตรง display ได้เช่นเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ส่วนชิ้นนี้นะฮะก็เอาไว้ติดตั้ง backpack ของ Red Frame กับ Blue Frame นะครับ เข้ากับชุดปืนชุดนี้นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็มาพูดคุยสั้นๆนะครับ เรื่องของ Metal Build Launcher Strike อันนี้นะครับ จุดที่ต้องระวังนะครับ ก็ที่อธิบายว่าเวลาเราเลื่อนสไลด์ตรงนี้นะครับ ตรงปืนยาวของมันตรงนี้เนี่ย เวลาเราสไลด์เก็บเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นมากครับ ต้องระวังนะฮะ แล้วก็ถ้าใช้แรงมากเกินไปผมคิดว่ามันอาจจะหักได้นะครับ แล้วก็จุดขยับตรงกลไกต่างๆของพวกจอยอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแน่นมากนะฮะ ต้องเวลาหมุนหรือว่าปรับกลไกของมันเนี่ยก็ต้องระวังเช่นเดียวกันครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากเวลาไปติดตั้งกับตัวหุ่น Strike นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอตัดจบไปก่อนนะ หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ทางเราด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย